เราไม่ใช่แค่ผู้สร้างพฤติกรรมของตัวเองนะคะ แต่เรายังเป็นกระจกสะท้อนการกระทำของกันและกัน ระบบกระจกในสมองของเรามันคือหลักฐานทางประสาทวิทยาที่จะบอกเราว่า มนุษย์เรียนรู้โลกภายนอกผ่านการมองและไวเบรชั่นจากคลื่นความถี่ของความรู้สึกของผู้อื่นเสมอ เพราะการกระทำของเขาเป็นการสะท้อนความรู้สึกที่ฉายออกมาเป็นการกระทำนะคะ และนั่นคือเหตุผลว่าการอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานความถี่หรือจิตใจที่ดี เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูจิตใจให้กับเราและพัฒนาจิตใจเราได้ดีที่สุดค่ะ ในทุกๆการเดินทางของเราทุกๆคำพูด แม้กระทั่งแววตาเพียงเสี้ยววินาทีเดียว เรากำลังส่งบางสิ่งค่ะ ออกไปสู่คนรอบข้างเสมอ มันคือพลังงานจากใจของเราค่ะ เรากำลังส่งความรัก หรือเรากำลังส่งความโกรธออกไปกันแน่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะกระจายไปโดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำพฤติกรรมไม่เคยจบแค่ตัวเราคนเดียวนะคะ เมื่อเราส่งยิ้มให้ใครคนหนึ่งในลิฟต์เราอาจไม่รู้หรอกว่า เขาเพิ่งผ่านวันที่เหนื่อยที่สุดในวันนั้นมา และเมื่อเราส่งรอยยิ้มไปให้ใครสักคน มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองได้นะคะ ในอีกวันหนึ่งเราอาจจะพูดคำประชดใส่ใครบางคน เพราะเรารู้สึกหงุดหงิด และคำพูดนั้นกลับกลายเป็นเงาฝังใจเขามานานนับปี แม้เราจะลืมคำพูดเหล่านั้นไปแล้ว แต่คนคนนั้นยังไม่เคยลืมสิ่งที่เราพูดเลยนะอารมณ์จึงเป็นพลังงานที่ไม่เคยหายไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์เคยบอกว่า พลังงานไม่เคยสูญหาย มันแค่แปลเปลี่ยนสถานะไปเท่านั้นเอง และจิตวิญญาณของมนุษย์ก็คล้ายกันค่ะ อารมณ์ ความคิด การกระทำของเรา คือพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง มันส่งออกไปแล้วกระทบกับใจใครบางคน และบางครั้งมันก็จะสะท้อนกลับมาเหมือนเวลาเราขว้างมุมแมลงออกไป และบางครั้งก็ฝังอยู่ในใจของคนอื่น หรืออาจจะมาฝังอยู่ในใจเราก็ได้ เราจะเลือกสะท้อนอะไรออกไปล่ะ ถ้าเรารู้ว่า คำพูดของเราอาจกลายเป็นเสียงสะท้อนในหัวของใครบางคน และถ้าเรารู้ว่า แววตาของเราจะถูกมองซ้ำในใจ ของคนใกล้ตัว เรายังเลือกแสดงแบบเดิมออกไปไหม จงมีสติ ในการใช้พฤติกรรมตัวเองเป็นพลังงานในการบำบัดนะคะ เราไม่ต้องพูดเก่งก็ได้ ไม่ต้องมีตำแหน่งสูง แต่เราต้องมีความตั้งใจจริง ที่จะไม่เป็นกระจกแตกในใจของใคร คุณก็สามารถเป็นกระจกใสที่สะท้อนแสงอ่อนโยนสู่โลกได้เช่นกันค่ะ บางทีสิ่งที่สังคมต้องการนะคะ ไม่ใช่คนเก่งกว่า แต่คือคนที่มีสติและระมัดระวังใจตัวเองมากพอค่ะ ที่จะไม่ปล่อยพลังงานลบให้แผ่กระจายเหมือนเชื้อไวรัสไปสู่จิตใจผู้อื่น ก็ทุกการกระทำของเรา คือคลื่นสะท้อนไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เราทุกคนคือพลังงานที่มีผลกระทบต่อกันนะคะ จงเลือกสะท้อนในแบบที่มันสามารถเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจผู้อื่นได้ ไม่ใช่บาดแผลลึกลงไปในจิตใจของใครเลยค่ะ ให้ทุกๆวันของเราเป็นการสะท้อนความเมตตา โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำนะคะ